ความสำคัญของงานออกแบบนะ ทุกอย่างที่เราจับขึ้นมาเนี่ยเกิดจากการออกแบบทั้งสิ้นนะครับเช่นแปรงสีฟันเงี้ย จะออกแบบยังไงให้มันเข้าสัดส่วนกับมือคน ความงามเข้าไปช่วยเติมให้ดูน่าใช้นะครับดังนั้น คนที่คิดออกแบบ นะครับมันจึงมีความสำคัญในการที่จะต้องคิดเรื่องพวกนี้นะฮะ สิ่งสำคัญในการออกแบบนะครับ support ความเป็นอยู่ของมนุษย์การใช้ชีวิตของมนุษย์ให้สะดวก นะครับมีความสุนทรีในการใช้ชีวิตนะครับนอกจากสะดวกสบายแล้วต้องสุนทรีด้วยสองอย่างต้องผสมกันก็คือการใช้งานที่ที่ดีการใช้งานที่ดีหน้าที่ใช้งานที่ดีและความสุนทรีความอภิรมย์ในการใช้งานในสิ่งเหล่านั้น ถ้าให้เป็นข้อแรกเลยนะเป็นข้อแรกเลยจริงๆมันข้อสามข้อนี่สำคัญพอๆกันนะครับแต่ถ้าให้เป็นข้อแรกในงานออกแบบเนี่ยสำคัญสุดคือ inspiration inspiration นี่ผมหมายถึงการ ไปรับรู้หรือการเห็นปัญหาการอะไรสักอย่างเราไปเห็นนี่คือ inspiration ละนะครับเราก็จะต้องมาแก้ปัญหามาศึกษามาค้นคว้าวิจัยมาทดลองทดลองอะไรต่างๆนะครับทีนี้พอมาแก้ปัญหามันก็เริ่มมาในข้อที่สองแล้ว ไอ้นี่นักออกแบบต้องมี skill ทุกคนควรจะต้องมี skill แล้วนะครับเพื่อแก้ปัญหาในในปัญหาแรกจาก inspiration เนี่ย แก้ปัญหาแต่สุดท้ายที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆคือ imagination นักออกแบบจะต้องจินตนาการได้ว่างานออกแบบที่เราสร้างขึ้นมาจะไป support คนยังไงจะไปส่งเสริมการใช้ชีวิตของคนยังไงของผู้ใช้ยังไง สำหรับผมคือด้วยความที่ เรียนออกแบบมาแบบทางด้าน art หน่อยนะครับก็ผมว่าเรื่องเรื่องความงามถ้าเราปลูกฝังเด็กๆเยาวชนตั้งแต่เด็กเลยนะครับปลูกฝังเรื่องความงามให้เขารู้จักความงามทั้ง ศิลปวัฒนธรรมเก่าๆของเราหรืองานศิลปะรุ่นใหม่ๆงานออกแบบใหม่ๆที่ ที่รุ่นนักออกแบบรุ่นใหม่ๆสร้างขึ้น แล้วชี้ให้เขาเห็นถึงความสำคัญอีกอย่างนึงก็คือ จะให้อยู่ได้ ต้อง ผมว่าเรื่องความรับผิดชอบเช่นออกแบบยังไงให้มัน รบกวนโลกน้อยที่สุดไม่รู้จะใช้คำไหนต้องใช้รบกวนโลกนะก็คือเบียดเบียนโลกน้อยที่สุด ออกแบบยังไงให้ใช้งานแล้วคนมีความสุขแต่ไม่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย ขั้นลัดสุดก็คือเรียนนะครับ <laughs> มาเรียนทางด้านออกแบบนะเรียนเรียนในด้านออกแบบซึ่งทุกคนมันก็ไม่ใช่ว่าจะเรียน ได้ทั้งหมด ให้การเป็นนักออกแบบเนี่ยมันมันแยกหลายชั้นเช่นระดับ ที่เป็นช่างช่างฝีมือที่เก่งๆก็เยอะอีกพวกนึงก็คือเป็นพวกที่ออกแบบในที่เรียนทางด้านสายวิชาการไปเลยเรียนวิชาการที่เราสามารถเป็นนักออกแบบในระดับ ที่เป็นอาร์ตไปเลยก็ได้นะครับข้อสำคัญการที่สาม สาม สองสามอย่างนี้ที่สามารถ อยู่ได้เป็นกันได้ก็คือมันต้อง support กัน อ้าวโอเคเลยครับตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นสาขาวิชาออกแบบหัตถอุตสาหกรรมนะครับของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางอยู่เนี่ยอยู่ตำบลพงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเลยนะครับ พวกเราก็ถ้าสมมุติว่าใครใครผ่านมาแวะเข้ามาได้ก็มามาหาก็อาจจะอธิบายให้ได้นะ